ปาล์มสิบห้าปีทลายเริ่มขาดคอสามารถใส่ชุดซองเลยได้ไหมปาล์มเริ่มขาดคอส่วนตัวเลยนะครับผมว่าเราต้องบำรุงต้นก้อนเลยครับถ้าเราใช้ชุดซองเลยเนี่ยมันจะเป็นการไปเร่งให้ลูกนะออกมาต่างๆที่ต้นนะครับยังไม่แข็งแรงดีพอทำให้การติดช่อแล้วก็ออกดอกมาจะไม่สมบูรณ์เลยครับบางทีก็อาจจะออกมาสาม สี่ ห้าทลายก็ได้เพราะว่าธาตุอาหารจากต้นนะครับก็มีน้อยแล้วตอนที่ว่าเราตัดทลายปาล์มไปนะครับธาตุอาหารจากต้นนะครับก็เสียไปด้วยผมว่าเรานะครับต้องเริ่มจากการบำรุงต้นแล้วก็ฟื้นต้นก่อนเติมธาตุอาหารในต้นก่อนเพื่อที่จะให้ต้นนะครับคงความสมบูรณ์ต่อไปได้และถ้าต้นนะครับมีความสมบูรณ์นะครับการออกทลายในรอบต่อๆไปก็จะทำได้ออกมาดีวันนี้นะครับเราต้องคิดว่าการดูแลต้นปาล์มก็เหมือนที่ว่าเรากำลังดูแลคนยิ่งที่กำลังตั้งท้องและคนท้องนะครับต้องการอะไรบ้างตอนนี้กำลังท้องนะครับก็ต้องการการบำรุงใช่ไหมครับใช่ครับก็ต้องการการบำรุงการดูแลเพื่อที่ว่าลูกออกมาจะได้โตแข็งแรงสมบูรณ์ก็เหมือนเราใส่สูตรหนึ่งไปนั่นเองครับแต่การเติมสูตรสองเข้าไปนะครับแม่ก็ต้องแข็งแรงก่อนซึ่งจะเติมให้ลูกได้และนั่นแหละครับเวลาคนยิ่งคลอดมาแล้วแม่ก็ขาดพวกสารอาหารต่างๆที่เอาไปให้ลูกเยอะแล้วนะครับเราก็ต้องบำรุงแม่ให้แข็งแรงก่อนนั่นเองครับผมถ้าปาล์มเริ่มขาดคอนะครับใช้สูตรหนึ่งได้เลยครับและเมื่อต้นดูสมบูรณ์ดีและมีพลังงานแล้ว เราก็สามารถใส่สูตรซองในรอบต่อไปได้เลยครับเพื่อช่วยในการผสมเกสรและก็แทงช่อดอกตัวเมียได้ดีถ้าต้นก็สมบูรณ์นะครับอย่างไงปาล์มก็ออกทลายไม้เราแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยครับจากประสบการณ์ของผมเองผมได้ลองมาหลายวิธีมากแล้วแล้วก็ได้รู้ว่าตอนนี้ครับว่าต้องใช้แบบไหนก่อนฝากกดติดตามกดหัวใจผู้ดูข้อมูลปาล์มดีก่อนใครผมตีปาล์มดีครับ